สวัสดีครับสำหรับตลาดหุ้นไทยในเดือนเมษายนปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ปรับลดลงเล็กน้อยนะครับที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้านะครับ ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยในเดือนเมษายนนะครับ ได้แก่ประเด็นเรื่องของความขัดแย้งนะครับในตะวันออกกลางนะครับ ส่งผลให้ราคาน้ำมันนะครับปรับเพิ่มขึ้น และเมื่อราคาน้ำมันปรับขึ้นขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ความคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะปรับลดลงเนี่ยก็ได้ชะลอออกไปนะครับ ส่งผลให้นักลงทุนนะครับทั่วโลกนะครับก็คาดว่าเฟด นะครับหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะยังคงดอกเบี้ยในอัตราที่สูงไปยาวขึ้นนะครับ ผลก็คือค่าเงินบาทแล้วก็หุ้นทั่วโลกก็ย่อลงนะครับ ของไทยก็ถือว่าย่อลงน้อยกว่าคู่เทียบนะครับ สำหรับปัจจัยที่น่าจะสนับสนุนนะครับหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของปีนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการขยายตัวของเศรษฐกิจนะครับ โดยเฉพาะที่ได้รับแรงหนุนนะครับจากการท่องเที่ยว รวมทั้งเรื่องของการเบิกจ่ายภาครัฐนะครับในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะกระเตื้องขึ้นนะครับจากงบประมาณที่ที่ได้เพิ่งผ่านมานะครับ ส่งผลให้นักวิเคราะห์นะครับก็ได้ปรับเพิ่มนะครับ earning per share นะครับ แล้วก็หุ้นไทยในระดับนี้นี่ก็ถือว่าอยู่ในระดับราคาที่ ต่ำนะครับเทียบกับ ห้า ปีย้อนหลังนะครับ คือตัว พี อี ratio เนี่ยก็ถือว่า ไม่แพงมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปสถานการณ์นะครับของหุ้นไทยในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ